เดี๋ยวเรามาดู เม็ดมังคุดที่เพาะไว้นะคะ เพาะไว้วันอาทิตย์ ที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ผ่านไป หกวัน อืมมันมีบางเม็ดที่มันเน่าด้วยนะคะ จะเอาเม็ดที่มัน นี่ ตุ่มน้อยๆ อันนี้คืออะไรนี่ทำไมมีสอง อันนี้คือราก เออ นึกว่ามันจะมีเม็ดเดียวสองต้น ดูนะคะ โอ้ยงอกเต็มเลยอ่ะ ปกติเพาะไม่เคยได้เลยนะคะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เราจะเอา อันนี้ อันนี้ เป็นเชื้อรานะคะอันนี้ทิ้งไปเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า อืม